เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่อยากมีผิวที่ดีนะ จะต้องยอมลงทุนกับการซื้อ skincare แน่นอน อะไรที่เขาว่าดีว่าปังนะ ถึงแม้ว่าจะแพงแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องยอมลงทุนอยู่แล้ว แต่แต่ทา skincare ก็แล้ว กินอาหารเสริมก็แล้ว แต่ผิวเนี่ยก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นเลย มันเป็นเพราะอะไรกันนะ คลิปนี้มีคำตอบ เชื่อว่าหนึ่งสิ่งนะที่คนที่อยากมีผิวที่ดีเนี่ยมีความเหมือนกันนะคะ ก็คือการยอมลงทุนกับ skincare ไม่ว่าจะเป็น skincare ที่แพงแค่ไหนนะ ถ้ามีคนบอกว่าปังบอกว่าดีอะเราก็ยอมจ่ายอยู่แล้ว แต่จะบอกว่านะ สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยตกม้าตายเลยนะ ก็คือว่ายอมลงทุนกับ skincare ก็จริง แต่ไม่ได้ทากันแดดทุกวัน ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากมีผิวที่ดีขาวกระจ่างใสนะคะเพราะฉะนั้นนะ อันเนี้ยก็เป็นที่มาของการที่กุ๊กนะ ไปทำโพลในเว็บไซต์ UniHealth Wallet นะคะ คือเว็บไซต์นะก็จะมีการทำโพล Health Me Vote นะคะ ซึ่ง topic ที่กุ๊กไปตั้งขึ้นมานะ ก็คือคำถามโลกแตกว่าอยู่บ้านเนี่ยต้องทากันแดดหรือเปล่า ก็จะมีสอง choice นะ คือทากับไม่ทา ซึ่งจากผลโพลนะก็สรุปออกมาเลยว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ รู้ว่าการทากันแดดในทุกๆวันเนี่ยมีความสำคัญมากๆ ซึ่งนี่เป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะ เพราะว่าจริงๆเราก็มีการรณรงค์ของการทากันแดดกันมาตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ เหตุผลเลยนะคะ ก็เพราะว่าแสง ยู วี เอ นะ ซึ่ง A เราจำง่ายๆคือ A aging เนาะ หรือความเหี่ยวความแก่เนี่ย แสง ยู วี เอ นะ สามารถทะลุผ่านจากกระจกบ้านเข้ามาได้เหมือนตอนเนี้ยกุ๊กนั่งหน้ากระจกอันนี้คือกุ๊กก็ทากันแดดนะ ซึ่งตัว ยู วี เอ เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแก่ความเหี่ยวนะ แล้วก็ผิวดูกร้านมากกว่าแบบอายุจริง ยิ่งถ้าเกิดใครนะนั่งเล่นคอมนั่งทำงานอยู่แบบข้างกระจกนานๆเนี่ยก็จะรู้สึกได้นะ ถ้าสมมติไม่ทากันแดดแล้วผิวมันจะมีความแบบหมองคล้ำไหนจะพวกแบบว่าจุดด่างดำฝ้ากระที่มันเกิดจากแดดอีก อันนี้ยิ่งต้องระวังไว้เลยนะ เพราะว่าถ้าเราหน้าเหี่ยวแล้วเนี่ยการรักษาเนี่ยแพงกว่าการซื้อกันแดดไทยนะซึ่งถ้าใครยังไม่เชื่อนะ อันนี้กูก็มีภาพนะคะ อันนี้จะเป็นภาพของผู้ชายขับรถบรรทุกนะคะ ที่เขาเนี่ยมีหน้าด้านนึงเนาะโดนแดดตลอดเวลาจากกระจกเนาะ แล้วเขาก็ขับแบบนี้อยู่หลายสิบปีเลย เราก็จะเห็นว่าหน้าด้านนึงอ่ะมีความเหี่ยวนะคะ มีความเอจมากกว่าอีกด้านนึงเนี่ยอย่างมีนัยยะสำคัญเลย อันนี้คือจะเป็นแบบหลักฐานชิ้นสำคัญเลยที่สมมติว่าใครยังบอกว่าเฮ้ยแบบจำเป็นต้องทากันแดดหรอ จำเป็นต้องทาทุกวันไหม อยู่บ้านต้องทาไหมเนี่ย อันนี้ก็คือให้ภาพเล่าเรื่องเลยนะคะ ว่าเนี่ยแหละ ถ้าคุณไม่ทานะก็จะเหมือนด้านที่แบบเหี่ยวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำไปเล่นนะ เพราะฉะนั้นนะคะ โดยสรุปเลยนะ basic skincare พื้นฐานสำหรับคนที่อยากมีผิวดีต้องมีนะ คือ หนึ่ง Moisturizer ที่เหมาะกับสภาพผิว สอง Cleanser ที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายเกราะป้องกันผิว แล้วก็ สาม กันแดดที่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สามารถปกป้องผิวเราจากแสง ยู วี ได้จริง อย่างนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของ Moisture Cleanser แล้วก็กันแดดนะคะ ที่กุ๊กใช้อยู่ช่วงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมาะกับผิวแม่ แล้วก็แบบแค่เราใช้ basic พวกเนี้ยมันก็ทำให้ผิวของเราอะเห็นความแตกต่างชัดเจนแบบว่าดีขึ้นนะเนอะไม่ต้องลงทุนอะไรแพงๆเนี่ยก็เห็นผลแน่นอน และนอกจากการดูแลผิวด้วย skincare จากภายนอกแล้วนะคะ การบำรุงจากภายในเนาะ อย่างเช่นการกินอาหารให้ครบห้าหมู่ กินผักผลไม้แล้วก็กินวิตามินเสริมเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะ เพราะถ้าเราไม่อยากผิวแก่หรือว่ามีความแบบว่าดู age กว่าเพื่อนเนาะ การบำรุงจากภายในเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้จากภายนอก เหมือนที่เราเคยได้ยินกันว่า you are what you eat เนาะ คือแบบอะไรที่เรากินเข้าไปมันก็จะสะท้อนออกมาจากผิวพรรณเราเนี่ยแหละ อย่างการกินผักผลไม้เนี่ยนะคะ นอกจากช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วนะ เขาก็จะกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายเราด้วยนะ ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดีแล้วก็ดูมีเลือดฝาด เหมือนที่เขาบอกว่าเฮ้ยผิวขาวอมชมพูเพราะกินมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะเคยได้ยิน อีกทางนะคะเขายังช่วยในการกระตุ้นกระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจนในเซลล์นะคะทำให้ผิวของคนที่กินผักผลไม้เป็นประจำเนี่ยจะดูมีความยืดหยุ่น มีความ bouncy นะคะ แล้วก็ดูแบบเด็กอ่อนเยาว์กว่าคนที่ไม่กินเนาะ แต่อย่างกูเนี่ยนะเป็นคนที่แบบไม่ชอบกินผักผลไม้สักเท่าไหร่อะหลายๆคนที่ตามกันอยู่ก็น่าจะรู้นะก็จะเลือกกินเป็นพวกน้ำผลไม้แทนเนาะ อย่างช่วงนี้นะตัวที่กินบ่อยมากก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Unif or You Need นั่นเอง เขาจะเป็นน้ำมะเขือเทศที่แบบอร่อยมากทุกคน เพราะว่าเขาผสมน้ำผลไม้อื่นๆด้วย อย่างเช่นแบบ strawberry passion fruit นะคะ แล้วก็มีแบบน้ำส้ม apple juice อะไรอย่างงี้ มันก็จะทำให้เรากินง่ายอะอย่างใครแบบไม่ชอบกินมะเขือเทศก็คือกินได้แน่นอน เพราะว่ารสชาติเขาจะมีความ mix เหมือนเป็นความม็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะเขามีหลายสูตรนะ แต่ว่าที่กุ๊กชอบกินตัวเนี้ยเพราะเขาเป็นน้ำมะเขือเทศเนาะ ซึ่งก็จะเน้นเรื่องความผิวสวยเป็นพิเศษ และอย่างที่บอกนะเขาก็มี mix มาหลายอย่างเนาะ ไม่ใช่แค่มะเขือเทศอะก็จะทำให้เราแบบกินง่าย กินแล้วคล่องคอ ก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะ คืออร่อยแบบกินเพลินเลย และแน่นอนนะคะ นอกจากความอร่อยเนี่ยประโยชน์เขาก็เน้นๆเลยนะ ไหนจะแบบไลโคปีนจากมะเขือเทศเนาะ แล้วก็จะมีวิตามินนะคะ A C E แล้วเขายังมีไฟเบอร์จากผักผลไม้นะที่สูงถึง หมื่น มิลลิกรัม และไฟเบอร์อย่างที่เรารู้กันนะก็จะช่วยเรื่องการขับถ่ายได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยให้พุงเนี่ยยุบอย่างเร่งด่วน เพราะฉะนั้นนะใครที่อยากมีความผิวสวยนะ แล้วก็แบบว่าเออมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายอะไรเงี้ยก็แนะนำมากๆเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ช่วยได้จริงๆเอาละค่ะทีนี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าการที่จะมีผิวที่ดีเนี่ยการบำรุงจากภายนอกอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะ การกินผักผลไม้นะคะก็สำคัญมากๆเลย เหมือนที่เราบอกกันว่า you are what you eat เนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมบำรุงทั้งภายนอกและภายในนะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย